เฮ้ย คืนนี้มีของมา เห็นใช่ไหมล่ะ รวมหัวฮอตยอดฮิต <laughs> หัวยอดฮิตแน่นอน แม่งกดไป1 ล้านเลยอะผมขาวอะ กับ ทรงผมอีกมากมาย ซึ่งแต่ละอย่างอันนี้ใส่ หญิงได้ แต่มันรู้สึก โอเคแหละ แล้วก็หมวกนี่มันอะไรเนี่ย แล้วก็ทรง โอเค แล้วก็แบบย้อมแมวอีกอันหนึ่ง ใช่ไหม ไม่ ไม่ยอมไม่ยอม โอ้โหขาวสีพู ว่าสวยด้วย อันนี้ใส่กับ ชุดที่มีค่าคมมันจะเฟี้ยวเลย หรือใส่กับโซ่อากาศก็ได้แล้วไหม ได้นะ มันใสๆอะ ใส่มันได้ เอาละดูดีกว่า มันมาแต่หัวนั่นราคา เชื่อ มึงเห็นอะไรไหม489ไอ้เหี้ยแหงกูปืน นี่กูจะเอาอีกไอ้เชี่ยหาย <laughs> นี่แค่ทรงผมนะเราจะหังสูตรมันจะขนาดไหนวะเนี่ย อันนี้319อันนี้135 105อันนี้85เอง75เฮ้ยอันนี้คือหูกนะเว้ย มันหูกแล้ว หูกเลยเนี่ยอันนี้หูกเลย เป็นอันนี้กูเอาก็ได้ อันนี้น่าจะมีคนสนใจอยู่นะแต่แค่สีเบงก็ไม่น่าสนใจหรอก คือว่า เอาก็ได้เลย เพราะมันลดราคา แค่7,000ใช่ไหมล่ะ แล้วกูจะสุ่มไปกี่ครั้งถึงจะได้วะเนี่ย ถ้า10 รอบก็ เกินพันอยู่มั้ง ไม่รู้ดิ กูก็ไม่ได้มีตังค์ขนาดซื้อ หมดได้แล้วไหม โอ้ กิจกรรมฟรี นี่มาเลย เล่นต่อวันได้3 อันลดสุดๆ3ต่อคูณ3ต่อวันเนี่ย โคตรดีวันนี้28ถึง25จบเกมได้รับโทเค็นอีโวกลางเลย คูณ3เลยนะ <laughs> แล้วก็แมปเปลี่ยนไปซึ่งกูเห็นแล้วเปลี่ยนไปเยอะอยู่ เดิม อันนี้ล็อกอินใช่ไหม ซึ่งกูได้มาแล้ว โปรไฟล์ซึ่งกูไม่ใส่หรอก และนี่ กูเล่นเกมครั้งเดียวเอง <laughs> ได้แค่ 6 คิวเอง น้อยมาก น้อยมากๆ ซึ่งมันมีลูกซอง น่าโดนไหมแม่ ไม่สน ซึ่งสิ่งที่กูสนคือหินอีโวกลางเว้ย ซึ่งน่าใจ 70 ตัวเลยอะเล่นหมดเลยก็ได้ ก็เลยตั้งใจอะแต่มัน <laughs> 70 ต่อวันเลยอะวันเดียวเองอะโอ้และกูเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย โอเค จบเพียงเท่านี้แหละ กูมาแค่นี้แหละ ไม่ได้มาเล่น